สบายดีทุกคนเมื่อนี้เปลี่นอีกเมื่อหนึงน่งนทีเพิ่นมีการเปิดสาขาที่สองของ7 e เ e ่นอีเลฟเหรือว่าสาขากำแพงเมืองนั่นเองเป็นวันที่18เนาะตุลา2 0งพนนั่นเองและวิดีโอนี้นะข้าพเจ้าจะพาทุกคนมาบึงบรรยากาศของการกจัดกิจกรรมการเปิดสาขาที่2อเนาะยอยู่ในสุวรรณภลาวานี้จะเป็นนอไหนเพราะว่าสาขาที่1่แมนเพิ่นได้เปิดไปตั้งแต่วันที่เนาะของเดือน9ที่ผ่านมานั่นเองทัดต่อมาเปลี่ยนเวลา เกือบหนึ่งเดือนเนาะกลับมาเปิดสาขาที่2อ,อยู่ที่ถนนกำแพงเมืองนี่เป็นเวลาในช่องตอนแรงเนาะทุกคนตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโมงที่หลายๆคนเลิกเรียกนอนนอนเฮียนกน็เลิกจากของเฮียนเนาะมาเบิ่งกิจกรรมแล้วก็มาเบิ่งสินค้าอยู่ในสาขาที่2นี่น้ำกันเนาะเพราะว่าห้างสะดวกซื้อเซเว่นอีเลเว่นนี่เนาะเป,นเป็นเปิด24โมงและอีกอย่างหนึ่งเนาะมันจะแตกต่างจากห้างสะดวกซื้อหลายๆห,ห้างเนาะที่มีอยู่ใน ลาวเฮาเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งเนาว่าจะมีก,ก,มกิจกรรมอะไรก็จะมีสินค้าประเภทใดเด่นสาหรับอยู่ที่ใน,ในสาขาเซเว่นอีเลเว่นนี่อันนี้คือจะเป็นภาพบรรยากาศในส่วนทางด้านหน้าเนาะทุกคน,นก็นจะมีหลายทานนะที่เ่นเข้ามาเลือกซื้อและสินค้าของเบิ่งเน้าก็ถือได้ว่าเป็นการกระจายกระจายในเรื่องของห้างสะดวกซื้อเนาะที่เพิ่มขึ้นแ้วกาเป็นการเพิ่มในเรื่องของธุรกิจเนาะในอา การขายหน่อยนั่นเองเนาะในถั่วบ้านเหาก็ถือได้ว่าโบมิตเฉพาะเซเว่นสเออย่างเดียวเนาะอยู่ในนครขอลองไม่จาดเฮานี่ก็จะมีเจ๋มากมีโซกคไซน์เนาะแล้วก็มีมินิบิกซีต่างๆก็ถือว่ามีหลายเนาะทุกคนอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของทางด้านหน้าเนาะนี่ก็จะเป็นอาคารอนนีเนาะเป็นอาคารที่เป็นมาเซาแล้วก็อยู่แถวๆ ข้านกำแพงเมืองเนาะใกล้ๆก,กับสูงกับค้ารวไอเต็กพ่อไปทางด้านหน้าก็จะเป็นสูงกับค้ารวไอเต็กแล้ในส่วนทางด้านนี้เนาะกับแมนใกล้ๆกันก,กับท่าหลวงนั่นเนองเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางด้ังนในน้ำกัดเนาะว่าจะเป็ี่นเอาใดนี่บรรยากาศในส่วนทางด้านหน้าถือว่าผู้คนก็นยังบอลอ่าหาว่าเปรียบเทียบใส่ในมือที่เป็นเปิดข้างทวิดหน่อยอยู่ที่ สาขาที่หนึ่งนั่นสาขาที่สองนี่ก็ถือว่าผู้คนกันยังบบหลายเนาะบูตื่นตัวเท่าไรล้วา็บ,บอนาปานไรเนาะหาหเฮาิึงตามตเลยโดยรวมแล้วสิ่งที่ต่างเนาะจากสักจาก้านสะดวกซื้อตา่างๆก็คืออยู่นี่เนาะมันก็จะมีเป็นโซนให้เฮานงานงนางหลินได้เนาะมันก็จะจงเป็นรานให้เฮานางหลินได้แบบนี้อันนี้ก็คือความแตกตา่างจากางานสะดอกซื้ออื่นๆเนาะที่มีอยู่ในบ้านเฮา และที่สําคัญก็คือในเรื่องของสินค้าที่มีขายอยู่ในนี้ค่อนข้างว่าจะครบราคาคอนข้างว่าจะหลายกว่าที่หาสะดวกซื้ออื่นๆที่จะมีนะแต่ว่าสินค้าที่นํามานี่ที่เขาเห็นกันก็คือทางฮูเก,กัน้นาอวาบ้านเขาก็จะเป็นสินค้าที่นําเข้ากันส่วนหลายเลยเหรอคือว่าเกือบอย่าง80สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ได้เนาะที่นาเข้าสินค้าก็คือจะเป็นนําเข้ามาตั้งแต่สินค้าทางไทยนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์สินค้าส่วนนั้นนี่ก็จะเป็นเป็นส่วนที่่นใช้จัดในเรื่องผลิตภัณฑ์น,นมนั่นเองเนาะถือได้ว่าเป็นการตอบรับได้ได้กระแสตอบรับที่ดีเนาะสำหรับในเซเว่นอีเลเวนที่มาเปิดอยู่ในลาวฮานี่เนาะโดยเฉพาะก็เมนสาขาที่หนึ่งก็เป็นทางวัดไทยน,นั่นก็เมนเพื่อนใจ เปิดซาชีสุขโมงเซนกันอันนี้ทางด้านนี้ก็จะเป็นเป็นโซนของอเครื่องดื่มเนาะทุกคนอ่าเพื่อนๆจะมีการจัดของเครื่องดื่มกันเลยเนาะแถวทางด้านนี้เป็นประเภทแอลกอฮอล์ต่างๆเป็นอันนี้นี่นเนาะแปลว่าเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์นี่อันนี้เอาไว้ในก่อนเนาะเอาไว้ในก่อน ในตอนเศร้าเนาะกับโบผ่านไรดเนสำหรับอ่าผู้คนที่มาไซแต่ว่าลืมมาในในช่วงตอนนี้แล้วนะที่ที่เห็นทุกคนจะมัดพากันมากันก็คือจะเมนจุดนี้เนาะที่เป็นขายเกี่ยวกับอ่าซูรุปี้บอที่มีอ่ามีมีอ่าในของเซเว่นอีเลเว่นนั่นเองมันก็จะมีทั้งสองตัวเลยเนาะที่จะคอยบริการสำหรับผู้ที่อยากจะได้เนาะ เริ่มกาแฟอันนี้ก็คือจะเป็นจุดขายอันนี้ก็คือจะเป็นจุดดึงดูดขอ,องออห้างสะดวกซื้อของเซเวนทีริลเนี่ยถามว่าห้างสะดวกซื้อของเซเวนทีริลของลาวเฮานี่มันจะต่างจากของไทยบ่าาเมันก็ถามว่าต่างเนาะมันก็จะมีความต่างอยู่ในระดับหนึ่งอ่ะทุกคนถือในอยูไทยเนาะครับเมื่อก็กกจะเอื้อนว่า สะดวกอีกหน่อก็คือจะมีกยางก็คือในเรื่องของการขายบัตรขายปี้เนาะการจองปี้ขานเติมเงินทางนั้นเนาะนเต้าหู้ของเซเว่นอีเลเว่นเดี๋ยวขับพเจอาจะเอาไปลองบุญเนาะในราคาเท่าไรสำหรับเต้าหู้จะเป็นราคา12,000กีบเนาะทุกคนนี่ขนาดขนาด U T เท่าไรสองสองร้อยสาห้า 25L นัน่นเองนะเนาะอาตัวนี้ไปทดลองบั้งเนาะน้ำเต้าหู้มันจะมีเต้าหู้แบบดั้งเดิมขวดสีฟ้าสีเขียวดั้งเดิมเ,เปลี่ยนตัวที่มีผสมดีกว่าเนาะผสมแมงลับอ่าเพิ่งียกว่าว่าผสมเม็ดแมงลับ อันสินค้าที่บบมีอยู่ในบนอื่นนะแต่ว่าอยู่เซเว่นอีเลเว่นมีนั่นเองอันนี้ก็คือสินค้าของเจ้าเราเนาะก็คือจุดที่ได้เปรียบบีทากิน้นี่ข้าพเจ้าก็เป,ป็นคนนึงเนาะที่มากินบีทากิ้นเป็นบีทากิ้นไซนี้หั่นวันนี้อ่าอยู่อันนั้นบบคอยจะเห็นเนาะอยู่ที่นอกเนาะอ่าบานอื่นเนาะแต่ว่ามีอยู่ในเซเว่นนี่เซเว่นจะมีครบเลยสำหรับบีทากิ้นจะเป็นรสตัวต่างๆ ต่อมาก็จะเป็นประเภทของอันนี้น้องกันนี่เนาะสินค้าที่เป็นของซีนีออของเซเว่นประค้างว่าจะมีในราคาครบเลยเนาะสินค้าของมันอยู่ไหนของจะว่าถึงไสกรอกหลากหลายในราคาอยู่ที่35บาทนี่ทุกคน ใส่กอ,อกซีพีสามสิบห้าพันเป็นสินค้าที่บ,บ่าวาได้หบความนิยมได้สำหรับอยู่ที่สาขาที่หนึ่งเนาะมือที่เพิ่นมาเปิดนั่นรู้สึกอได้ว่าเบิดเลยเนาะเอามาเท่าไหร่กับบ่พอนอะในสาขาที่หนึ่งที่จือได้เนาะในเปิดมาเปิดน,น,นี่สินค้าเรานี่เลยเนาะโอ้ โซนน,นี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเบอร์เกอร์ burger, อาหารทองท้องเนาะเพราะว่าสังเกตบือจุดเด่นของเพิ่นก็คือจะเพิ่นจะมีเขียนบอกเอาไว้ว่าโซนนี้จะเป็นอาหารประเภทใดประเภทใดเนาะก็บ่งบอกให้ฮาได้ฮู้เลยว่าเฮาคันเฮาต้องการประเภทอาหารใดเฮาก็มาในใน,ในบอนนั้นเลยก็คือให้เฮาได้เอาเลยเนาะก็คือถือว่าดีแบบน,นี้หลนะเนาะที่แตกต่างจากอันอื่นอันนี้ก็คือจุดดีใช่ไหมเนาะ จะเป็นอาหารลับดูว่าบ่าหลายนะทุกคนโอ้คนก็ถือว่าธรรมดาบ่าหลายปันใดอยู่ไงนี่นี่จะเป็นผลิตภัณฑ์อ่าลาวเนาะของดีทั่วลาวนั่นเองส่วนทางด้านนี้ผลิตภัณฑ์สินค้าดิบอินลาวเนาะเป็นสินค้าโอดอบเนาะนี่สินค้าลาวก็มีขายอยู่ในเซเว่นด้วยกัน ว่าจะเป็นดอกอันสันต่างๆนี่ข่าวหอมลาวนี่ก็คือจะเป็นสินค้าของเราเขาเองเนาะที่มีวางขายอยู่ในนี้ตาแฟรีสี่ลูกลเครื่องตาแฟต่างๆบางอันเนาะคือข่าวจะอะไรมีโบได้มีขายอยู่ในทั่วไปเนาะแต่ว่าอยู่เซเว้นเขาไม่ขายนบบนี้ ช่วว่าสาขานี่จะน้อยเนาะน้อยกว่าสาขาที่หนึ่งในเรื่องของขนาดตาบความูชุดใด,ดคนอ่าเบิงเบิงจากอันนี้จะเป็นเลยโซนนี้จะเป็นโซนของขนมหลายเลยล้วก็เต็มพุก มีนะทา,างด้านนี้ก็ได้น้ำอ,อ,อ่ะกระลิ่งขนมสินค้าโปรโมชั่นโปรโมชั่นสินค้าโปรโมชั่น สินค้าน้ำขคอ่าสินค้าน้ำคอของเซเว่นอีเลฟเว่นโดยตรงเลยเนาะทีมีขายอ๋อฮะหลายๆสินค้าเขาจะสังเกตเห็นมีโลโก้ของเซเว่นอีเลเว่นนี่สปอร์ตชีเซเว่นอีเลเว่นอันนี้น่าจะ,กเ,กะเป็นลูกเกดพนันวะ่าเป็นลูกเกดเนาะราคาสกุลพันกีบ สาลาเปาเนาะลูกหนึ่งอ่าแปดคันาลาเปาหมูซาบลาเปาหมูแดงวิเกเกอร์ครีมในส่วนนั้นนี่ก็จะเป็นพวกขนมฝังนเนาะคด ้าจะหับเป็นสลหรับแบบนูรเขาเตอร์หรือว่าเคาหลายอยู่ในระดับหนึง่งหลายคนอรอถาดอตไซต่อคิวที่จะมาจ่ๆๆายฮะเพราะว่าเพิ่นจะมีการจัดกันอย่างเป็นละเบียบเบียดห้อยหลีนะอันนี้จะเป็นออออาคาเฟ่หรือว่า กาแฟนั่นเองสำหรับอยู่ในจุนดนี้เดี๋ยวมาเบิงราคาสงสนะะเจ้ารับวเป่าอันห้อนนะ เดี๋ยวลองลองลองเป็นสละเปล่าสละเปลามือซับบิ๊ก <B ix. S 2> มันมีมันจะมีไส้มีไส้น้อยมันจะมีไส้สน,น,สน้อยแล้วก็ไส้ใหญ่นำไส้น้อยกับมมน8,000ไนะส้ใหญ่กับ16,000แล้วก็ถือ้ว,ว่าคูนอสองเข้าไปเนาะถือว่าในราคาต่อหนึ่งอัน เ็าหลืมมาหลายเลยเนาะหลายหลายเลยเนะคน แล้วหา,าว่าอันไรที่เป็นใหม่ๆสิ่งใหม่ๆกัคนเราเขาก็ค่อนขคางว่าจะ เดี๋ยวอ่ะหอดคิวครับล้เอาสะระเปล่ามูซับ2ไงนะ ยืนยิ้มยิ้มสองนะยิ้ม้ทงช้นจะยืนยกันให้แล้วได้ซองต่อแรงๆคตสบายถ้าทงานทั้งหมดอยู่ในนี้เนาะแต่จะเป็นคนเราเขาเองทัว่ามีสอง เาพี่การแจกให้พี่น้องเพงเติมน้ำเอาไปบินสายพานมาแลกเอาเลยเนาะสำหรับของปอยของเฮาเนาะแจกให้พี่ไปเลยมาฮาบาบาเราใครที่ว่าอยากจะได้น้ำยาปลาพันธุ์นจีนนาะตอนนี้มาแลกเอาเลยเนาะของอ่านี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะนุการของการเปิดเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาที่สองในเมืองบิดเนาะอยู่ที่บ้านห้องแก่สินหางกัมแพงเมืองเนาะหรือ เอนอีกสิ่งหนึ่งก็คือเป็นสาขาที่สองอ่าสาขากำแพงเมืองนั่นเองเ้อทุกท่านติดกันแบบเลยถ้าว่าขาไก่ไปไก่มาเนาะอยู่ในเส้นทางเส้นนี้ขาก็จะเห็นไก่เนาะติดกันครับเพื่อนที่ต์เวนมีกำแพงง่ามๆเลยทุกคนบรรยากาศ ไก่ไปไปก่มาเนาะอยากจะมาร้องเบิ้งสินค้าของเพิ่อนอ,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 อยู่ที่เซ็นอีเลฟเวน่นนี่ก็รอ,อมาเบืเ้องในเนาะในตอนหน้าไปก็คิดว่าจะมีสาขาที่สามที่สี่ที่ห้าแล้วก็มีสาขาอื่นอื่นอีกลหลายๆเนาะน่าจะมีทั่วไปในนครหลวงลองสิเบื้งเนาะร้องมาเพยายไไืพนน่อนทุกคนเนาะสำหรับมื้อน,นี้ กิปกรรมสังควิดีโอนี้เนาะกับเพียงแต่พาทุกคนมาเบ่งบรรยากาศแล้วก็มาเบ่งสินค้าอยู่ด้านในของเซเว่นเลเว่นนี่อีกอย่างหนึ่งกับพาทุกคนมามาเบ่งนั่นเองเนาะมาเบ่งในของงานของเพื่อนนี่เนาะเปิดนอได้กับเพื่อได้ว่าผู้คนนี่ก็ให้ความสนใจแล้วกับผู้คนนี่กับมาใช้บริการ ในระดับหนึ่งนั่นเองนะทุกคนขอบใจหลายๆสำหรับที่การในการที่ตาบนะครับชมเดี๋ยวพอกันใหม่นะทุกคนในวิดีโอถัดไปว่าจะพาทุกคนไปเบิกในชวนใหเตื่เนาะสำหรับวิดีโอนี้ขอขอบใจหลายๆ